สวัสดีครับ ผมนายวิริยะสุวรรณนะครับผมเซลล์นิสสันชลบุรีมอเตอร์เอ็กเพรสสำนักงานใหญ่นะครับผมวันนี้เรามาดูตัวเจ้า New Nissan Navara Black Edition กันนะครับผมแตกต่างจากรุ่นเดิมหล่อเหลาขึ้นด้วยพรีเซนเตอร์ครับเป็นณเดชน์นะฮะแล้วก็ผมนะจ๊ะ นะครับข้างหน้าก็คือว่าตอนนี้อ่ายังคงความสวยงามเหมือนเดิมนะครับผมกระจังหน้าแบบดำเทานะครับผมมากับ ไฟหน้า แอล อี ดี แอล อี ดี นะฮะค่อนข้างสว่างชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวไฟ Daytime Running Light ยังมีเหมือนเดิมนะครับผมมาพร้อมกระจังหน้าที่แบบดุดัน interlock นะครับผมแล้วก็กล้องรอบคันยังคงเหมือนเดิมก็คือว่ายังให้ความปลอดภัยยังเหมือนเดิมนะครับแต่ราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมความน่าสนใจมันมีอย่างนี้ครับก็คือตรงนี้ชุดแต่งเราไม่ต้องไปเสียแต่งเพิ่มหรือ accessory ซื้อเพิ่มเลยครับชุดแต่งไม่มากับตัวรถเลยอย่างเช่นตัวของ Line Black Edition นะครับยังคงอยู่ที่กระโปรงหน้านะครับฝั่งด้านหน้านะครับยังสวยงามและชัดเจนเหมือนเดิมนะครับผมส่วนด้านข้างนะครับเป็นยางของโปโยนะครับผมขอบ สิบแปด มาพร้อมกับล้อรมดำนะครับแล้วก็ไฟข้างกระจกมองข้างครับยังมีเหมือนเดิมแล้วก็กระจกด้านข้างเป็นรมดำนะครับผมที่เบ้ามือจับนี่ก็รมดำเหมือนกันนะครับผมด้านหลังนะฮะก็จะมีสัญลักษณ์ Black Edition เป็นตัวรุ่นเขาเลยนะครับผมแล้วก็ลัวลายสติ๊กเกอร์แบบใหม่นะครับแต่รู้สึกว่าจะสูงกว่าเดิมแล้วก็สวยกว่าเดิมนะครับเข้ารูปกว่าเดิมนะครับผมตอนนี้โปรโมชั่นนะครับผมก็ในตัวเนี้ยเรามีดอกเบี้ยต่ำให้ครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะย้ำนะฮะที่นี่เท่านั้นนะครับนิสสันบายพาสนะครับผม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็โปรแกรมข้าราชการดาวแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับบุคคลธรรมดาก็ดาวได้ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินเพียง สามหมื่น เท่านั้นเองฮะจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับตัวนี้ด้านหลังเรามาดูนะฮะยังคงเป็นตัว Black Edition ที่เป็นลักษณะก็คือไม่มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะแต่เป็นตัวเบ้ามือจับแล้วก็ตัวที่จับค่อนข้างจะเบากว่าเดิมครับฝาท้ายนี่เบากว่าเดิมนะครับผมใช้มือเดียวในยกลงได้เลยนะครับผมสิ่งที่เพิ่มมาก็คือจะเป็นตัวเซ็นเซอร์หลังนะฮะตัวนี้เปิดปิดได้นะครับผมแล้วก็จะมีรอยเว้าลงมามีที่เหยียบตรงขาปกติแล้วนี้จะไม่มีนะครับตัวเก่าก็จะเป็นตัวชิ้นเดียวนะฮะตัวนี้สวยกว่าเดิมมาดูด้านหลังกันนะครับตัวนี้ไฟตัวนี้ก็จะเป็นตัว แอล อี ดี เหมือนกันครับไฟเบรกตัวนี้ครับผมด้านหลังนะครับเราก็มาดูด้านหน้ากันนะครับผม ด้านในนะครับผมอ่าค่อนข้างกว้างครับปรับเปลี่ยนพวงมาลัยใหม่แล้วนะฮะมีตัว cruise control นะครับผมแล้วก็หน้าจอจุใจขึ้นครับแปดนิ้วนะครับผมมาพร้อมกับ Apple CarPlay แล้วก็ Android รองรับหมดแล้วนะครับภายในนี่โดดเด่นจริงๆครับผมค่อนข้างสวย Push Start กุญแจยังคงเดิมครับครบหมดครับเป็นไงบ้างครับผมถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อได้นะครับผมกวางนิสสันบายพาสชลบุรีครับศูนย์ เก้า สอง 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 แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์นะครับผม